ครูบาอาจารย์มาทุกองค์เลย ครูบาอาจารย์มาหมดทุกองค์เลยเนาะ มาหมดมาหลาย ครูบาอาจารย์มาหลาย นี่หลวงพ่อเฮาอยู่นี่นะ หลวงพ่อเฮานี่นะ มานี่เนี่ย ถ่ายให้แน่นี่ หลวงพ่อมาแล้วนี่ หลวงพ่อ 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 โอ้ย จะมันสมบูรณ์เนาะ
เวลาถวายครูบาอาจารย์มีแต่ของแซ่บๆ ของดีๆ เวลาครูบาอาจารย์อ้วนมากจะแม่นสมบูรณ์นะ เวลาเขามาสันให้ บ่ไหวดอก ไม่ออก ข่อยสันบ่ไหวดอก มันมาตายเชียวเดียวดอก
สาธุ
สาธุ สาธุ ได้แล้ว ได้แล้ว มื้อนี้ได้แล้ว มีแฮงแล้วมื้อนี้ เออ มีแฮงแล้วมื้อนี้
ไม่เกลือ
ฮะ หลวงปู่บุญทัน เนี่ย เออ องค์อาจารย์ โอ้ พระอาจารย์ เออ
ขอโทษ
ลูกมาแต่เขาใหญ่เจ้าค่ะ ใช่ค่ะ
มาทางเดียวกันเลย บ่ไกลแล้ว
มาทางเดียวกัน
บ่ไกลแล้วนะ
เห็นแต่หลวงพ่ออยู่
เขาเจริญธรรม
เขาเจริญธรรม
เขาใหญ่ทีหลัง
เขาใหญ่ญาณสัมปันโน
เขาใหญ่ตั้งทีหลังตั้ง ค่อยตั้งแต่นานแล้ว
พี่อ้วนเอาไหม
ดีใจ ดีใจ ดีใจเด้ ดีใจ ดีใจ
พี่อ้วนเอาไหม
เราหลวงปู่ไปไหนแข็งแรงอยู่บ่ล่ะ
ค่ะ น้ำหนักขึ้นจักหน่อยแล้วค่ะ แต่เว้าบ่ได้
ดีแล้ว